ท่านราชเลขาธิการเชิญผ่านกระแสพระราชดำรัสเข้าไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
ครับ ครับเสด็จพระราชดำเนินจาก พระสะอาด
วันนี้ข้าพเจ้ามีความปิติปลาบปลื้มเป็นที่สุด ด้วยได้มาอยู่ในท่ามกลางมหาสมาคม ที่ใหญ่ยิ่ง พร้อมพรัก ด้วยบุคคลจากทุกสถาบันในชาติ ซึ่งร่วมจิตร่วมใจ โดยสมานฉันท์ พากันมาแสดงความปรารถนาดีและอวยพรวันเกิดครบหกสิบด้วยไมตรี ขอขอบใจ ในคำอวยพร อันไพเราะ และการเฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่ ที่ทุกคนทุกฝ่ายตั้งใจ จัดให้ข้าพเจ้าเป็นพิเศษ กับยังได้จัดดำเนินโครงการด้านต่างๆอีกมากมาย ทั้งโครงการที่เริ่มใหม่และโครงการ ตามปกติ ที่เร่งรัดปฏิบัติให้สำเร็จเรียบร้อยพร้อมกันไป สิ่งที่ท่านได้ร่วมกันกระทำทั้งหมดนี้ นอกจากจะแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจดี ที่จะสร้างสรรค์ประโยชน์ ให้เกิดแก่ประเทศชาติและประชาชน โดยส่วนรวมแล้ว ยังแสดงให้เห็นประจักษ์ ถึงความสามัคคี ที่ยังมีบริบูรณ์อยู่ในคนไทย ความสามัคคีนี้ เป็นคุณธรรมสำคัญประการหนึ่ง ซึ่งหมู่ชน ผู้อยู่ร่วมกันจำเป็น ต้องมีต้องถนอมรักษา และ ต้องนำมาใช้ อยู่สม่ำเสมอ เนื่องด้วยสรรพกิจการงานที่เป็นส่วนรวมทุกด้าน ทุกระดับ ต้องอาศัย บุคคลหลายฝ่าย ร่วมกัน คิด ร่วมกันทำ ถ้าแต่ละฝ่าย เข้ามาร่วมงานกันด้วยความตั้งใจดี ด้วยความรู้ความสามารถ ด้วยความฉลาดมีเหตุผล และด้วยความคิดที่สร้างสรรค์ งาน ก็จะสำเร็จผลสมบูรณ์งดงามตามประสงค์ทุกอย่าง ดังนั้น จึงใคร่ขอให้ท่านทั้งหลายในมหาสมาคมนี้ ทั้งที่มีตำแหน่งหน้าที่ในราชการและมิใช่ราชการทุกคน ตลอดจนประชาชนชาวไทยทั่วหน้า ได้พิจารณาศึกษา ให้ทราบความหมายและคุณค่า ของความสามัคคี อย่างถ่องแท้ และตั้งความคิดจิตใจให้แน่วแน่หนักแน่น ที่จะร่วมกัน บำเพ็ญกรณียกิจของตนของตน ให้ประสานและเกื้อกูลส่งเสริมกันอย่างสอดคล้อง ด้วยความสุจริต แข็งขยันและจริงใจ เพื่อให้ผลสำเร็จทั้งหลาย ที่แต่ละฝ่ายแต่ละคนกระทำประมวลกันเป็นความเจริญมั่นคง ความวัฒนาผาสุก และความรุ่งเรืองไพบูลย์ของประเทศชาติไทยของเรา ขออำนาจ แห่งคุณพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล จงอภิบาลรักษาประเทศชาติไทย ให้ปลอดจากทุกข์จากภัย จากพยันตรายทั้งมวล และบันดาลความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ให้สำฤทธิ์ แก่ประชาไทยทุกคนพร้อมทุกประการ